สวัสดีค่ะ วันนี้ fliptable จะมารีวิวของใช้ในบ้านที่จำเป็นมากๆในยุคนี้อีกหนึ่งชิ้นนะคะ นั่นก็คือเครื่องฟอกอากาศค่ะ เนื่องจากเราเป็นภูมิแพ้นะคะ แล้วก็ค่อนข้างเซนซิทีฟมากๆกับฝุ่นแล้วก็ควัน สำหรับคนที่อยู่คอนโดเนี่ยก็จะยิ่งหลีกเลี่ยงฝุ่นได้ยากมากด้วยค่ะ เพราะว่าแค่เราเปิดประตูเปิดระเบียง เปิดประตูห้อง หรือว่าปัดหมอนปัดที่นอนเนี่ย ฝุ่นก็จะฟุ้งอยู่เต็มห้องเลยค่ะ ทำให้เราคันจมูกแล้วก็มีน้ำมูก เพราะฉะนั้นนะคะ เครื่องฟอกอากาศเลยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยสำหรับเรา วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องฟอกอากาศแบรนด์ bwell รุ่น ซี เอฟ แปดสี่สองแปด ค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องฟอกอากาศสำหรับห้องขนาด ยี่สิบถึงสี่สิบ ตารางเมตรค่ะ ตัวเครื่องเนี่ยนะคะ มีดีไซน์ที่เรียบง่าย สามารถวางในห้องได้แบบไม่โดดเด่นจนเกินไปค่ะ ด้านบนของตัวเครื่องจะมี pollution sensor แสดงค่าฝุ่นให้เห็นว่าขณะนั้นนะคะ มีฝุ่นมากน้อยแค่ไหนค่ะ และการควบคุมจะเป็นระบบสัมผัสทั้งหมดนะคะ ตัวเครื่องสามารถปรับเป็นโหมดออโต้เพื่อตรวจจับมลภาวะภายในห้อง และปรับการทำงานของเครื่องให้เองค่ะ หรือถ้าอยากปรับเองแบบแมนนวลก็จะมีปุ่มควบคุมให้ปรับได้ค่ะ เลือกความแรงได้สี่ระดับเลย แล้วก็ตั้งเวลาปิดเครื่องได้นะคะ สุดท้ายที่สะดวกมากๆ คือเราสามารถควบคุมผ่านมือถือได้ทุกฟังก์ชันค่ะ เหมาะกับเวลาที่เราไม่อยู่บ้านก็สามารถเปิดปิดได้ผ่านมือถือทั้งหมดเลยค่ะ จุดเด่นของเครื่องนี้นะคะ คือสามารถกรองอากาศได้มากถึง เจ็ด ขั้นตอนค่ะ เริ่มจากการกรองฝุ่นละออง สาม ขั้นตอนนะคะ ด้วยแผ่นกรอง Activated Carbon Pre-Filter Anti-Bacteria และ HEPA ชนิด เอช สิบสาม ในขั้นนี้จะกรองฝุ่นละอองขนาดใหญ่ๆก่อนค่ะ เช่นผม เส้นใย ขนสัตว์ จากนั้นจะดักจับแบคทีเรีย แล้วก็กรองฝุ่นขนาดเล็ก เช่นไรฝุ่น เชื้อรา และก็สารก่อภูมิแพ้ค่ะ หลังจากนั้นจะกรองก๊าซต่ออีก สอง ขั้นตอนค่ะ ด้วยแผ่นกรองชาโคลแล้วก็ซีโอไลท์ ขั้นตอนนี้นะคะ จะดูดซับกลิ่นไม่พึงประสงค์ เช่นกลิ่นอาหารเวลาทำอาหาร หรือว่าก๊าซพิษต่างๆค่ะ สุดท้ายนะคะ อันนี้คือเราชอบมากๆ เครื่องสามารถฆ่าไวรัสต่างๆ ด้วยหลอด ยู วี ซี และไทเทเนียมไดออกไซด์ ซึ่งเหมาะมากๆกับสถานการณ์ช่วงนี้ค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากซื้อมาใช้งาน ราคาเครื่องฟอกอากาศ bwell รุ่น ซี เอฟ แปดสี่สองแปด จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปนี้แล้วตัดสินใจซื้อนะคะ ถ้าซื้อแล้วเนี่ยอย่าลืมทักมาบอก fliptable กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ Channel fliptable ก็ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ